ดังนั้นภาคคำนวณของผมจะออกมาแต่ละชุดแต่ละชุด ค่อนข้างมีความแม่นยำครับแต่ผมคำนวณแล้ว1 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรช่วงตามดาวกันอีกแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับชีวิตเกือบ1 ปีที่เราพบกัน เรื่องของตัวเลขมันยังคงเดินไปตามกระแสของมันไม่ใช่เราจับมันมาวาง ดังนั้นภาคคำนวณของผมจะออกมาแต่ละชุดแต่ละชุด ค่อนข้างมีความแม่นยำครับ วันนี้ผมติดตามดาวมาจนถึงวันที่1 ธันวาคม 2566 มองดูกระแสความสุขที่คนเราอยากได้มีเพราะดาวพระศุกร์ยังสว่างในตอนย่ำรุ่งตอนเช้ามืดอยู่ เมื่อดาวพระศุกร์ขึ้นจะติดตามด้วยดาวอาทิตย์ จะสังเกตไหมครับ ศุกร์แล้วเจออาทิตย์ ดาวอาทิตย์นั้นเป็นตัวขวางกั้นระหว่างดาวอังคารที่จะมาสมสู่กับดาวศุกร์ วางกั้นเอาไว้เมื่อเจออย่างนี้อุปสรรคก็มีมากนั่นคืออ่านตามดาวแต่ผมคำนวณแล้ว1 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์เด่นเลข 6 จะเป็นเลขที่เด่นที่สุด เลข 1 ดาวอาทิตย์เป็นเลขรองลงมา เลขสุดท้ายคือดาวอังคารเลข 3 เข้ามาตก รวมแล้ว1 ธันวาคม 2566 6 1 3 โชคดีกันทุกคนนะครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ